สวัสดีค่ะเปิ้ล EveryStory วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนไปพิชิตยอดเขากันอีกแล้ว ไปกันเลยดีกว่าอย่ารอช้า วันนี้ยอดเขาที่เปิ้ลจะพาทุกคนไปนั่นก็คือยอดเขาถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนะคะทุกคน แต่แอบเสียดายไปนิดนึงวันนี้ spoil ก่อนเลย คือมาเย็นมากแล้วทุกคนไม่ได้เข้าไปในถ้ำเลย คือเคยมาครั้งหนึ่งแล้วในถ้ำสวยมากๆ แต่ว่าทางขึ้นก็แอบชันนิดนึง ขอคนมีทักษะนิดหน่อยนะคะทุกคน ดูในคลิปอาจจะไม่ชันนะ แต่ของจริงก็แอบชันเหมือนกันนะ แต่บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆที่ได้ขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ ทุกคน แล้วข้างบนเขาก็ยังมีร้านกาแฟอีกนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาเปิดหรือเปล่า คือมาการทีไรเปิ้ลจะมาที่นี่ทุกครั้งเลยทุกคนสวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวทางขึ้นให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะว่า ลักษณะทางขึ้นเป็นยังไงช่วงโค้งหักศอกไหมป่ะใกล้ถึงแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมด้านบนกันว่าวิวจะสวยอลังการแค่ไหน ตามมาเลย เมืองกาญเป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะทุกคนที่เปิ้ลชอบมากๆเลยอะมากี่ครั้งก็รู้สึกว่ามันไม่เบื่อเลย มันมีที่ให้เราได้ค้นหาได้เที่ยวเยอะมากๆ ก่อนชมวิวก็สักการะกันนิดนึงนะทุกคน พระพุทธรูปที่อยู่ด้านบนยอดเขาที่เราเห็นกันมาเมื่อกี้นี่เองป่ะถ้าพร้อมแล้วไปชมวิวสวยๆด้านบนกัน คือมาตอนเย็นคือหนึ่งคือไม่วุ่นวายเลยทุกคน แต่แอบเสียดายอ่ะ เรามาวันที่เขาปิดร้าน แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน มีวิวสวยๆแบบนี้ฮิวใจในเวลาเย็นๆ นั่งคิดอะไรไปเรื่อยๆ มันก็เพลินดีไปอีกแบบนึงนะ บางครั้งสิ่งใกล้ตัวที่มันอยู่ข้างๆเราเราก็มองข้ามมันไปแต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็สามารถฮิวใจเราได้มากๆเลยนะทุกคน อี พี หน้าเปิ้ลจะพาทุกคนไปไหนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อี พี นี้ไปแล้วเอาวิวสวยๆมาฝาก บ๊ายบาย